พี่น้องสบายดีเบิดสุคนจ้า มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวเช้านำกันน้ำซองเถา
สบายดีพี่น้อง กินข้าวน้ำกัน
แนวกิน
มากินข้าวนำกันเด้อ
เด้ อ
แนวกินจุเพิ่นกระสวดจุนพูนอยู่ค่ะมื้อนี้เป็นตากินมิตรพัก
อืม มิตรพัก
มาเด้อลูกสาวลูกเคยไปกินน้ำแม่เด้อ
อีหลาเป็นหยัง
กินข้าวกินน้ำ
แม่มันตูดบ่ไปบ่น่ะ
เอามาสุแม่พัง
จักหมักกันทินบ่จักอิหยัง
อืม
ว่าสุมีพัง มันเป็นหยัง
เพิ่นป้ายตะคืนเนี่ย
ไม่เซ็ตก่อน โตก็ยังหอนอยู่กินยากับมีปะ
เพิ่นป้ายตะคืนไง
พอมึงเอาไว้ใช้ระยามึงอะ
หอยแถวเสาบ่มีบ่น่ะ
มันเบิดแล้วปวด
ยาถ่ายนะบ่
เห็นแล้ว ไปลูกไปไปปะอ้าวหนึ่งสองสาม
อืม
หนึ่งสองสาม
มันนั่งคนเก่งแล้วก็ว่า
อ่ะหนึ่งสองสามอีนางคนเก่งมากเก่งลูกข้ามคนเก่งแม่เออ
คนเก่งแน่น่ะอ่ะ
อืม อืมเก่งอะไรพวก
หนึ่งสองสาม
อืม
วี
อ่า
วอวี
แผลยาบ่
วอวี
อืม
วอหนึ่งสองสาม
อืมหนักเข้าไป
อันหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เอื้อเอื้อ
อืมเก่งเก่งน่ะ
หนึ่ง
ใครอยุ่มนบกบเนาะ
โอ้ยแม่ไปเอากินกระเตา
เอาตู้ตู้ตู้ซักผ้าไว้เอาไว้
ไปแปลง
แปลงใส่
มื่อนี้แหละข้าจิไปเอากับตาอึ่งผลเรามาใส่ไพ่ให้แล้วเอาไปแปลง
ดูดูดู
โอ้ยไฟเฮานะ
อืมเราแปลงแล้วแล้วเราโซ่ให้ไปเอาอะ
เราไปตู้ดอกตู้เย็นนำได้หาเนาะ
เบิด
มาทุกอย่าง
อืมแอร์
อืม
ตู้เย็นว่าวว่าวเครื่องไฟว่าซั่นซะ
เย้ ยังยังยัง ยังบักสมกินบักสมกินบักสมบักสมนี่
เข่าพื้นเข่าไฟ
วู้บักสมกูลูกบักสมก่อนเอาบักสมก่อนบักสมเอ้ยบักสมเอ้ยบักสมต้องแซ่บๆเด้อเด้อลูก
กล้องวงจอกวงจร เบิด
มันเบิด
เคยกินนะบักสมต้องแซ่บๆเด้อบักสมเอ้ยบักสมอ้าบักสมคำแพง นั่น อ้าว อันนี้บักสม อันนี้อ่ะกินกินบักสมกินบักสม
และเราเราก็ขายแต่แนวเราเห็น
อ่าอุ้
กล่องวงจรวงจรแอร์
ย อุ้ย กินน้ำกินน้ำอุ้ยเก่งเก่งเก่งมาเบิ้งแต่เอาน้ำให้ก่อนลูกหล่ะมันจะมาเก่งแท้ลูกไผวะมันคือบ่เคยเห็นลูกไผเก่งป้านนี่วะอู้มันกินยาเก่งเลยอ้าวลูกหล่ะครับลูกอ่ะกินยาใช่ปะลูกกินน้ำกินน้ำ
ตู้เย็นตู้
เสร็จปากเลยว่าเนาะ
อืมแทนแทนแทนอ่ะอ่ะอ่ะแม่อีมี่เด่นอ่ะ
ต้องเอาขึ้นมาต้องอัดเมียนบ่น้ำพ้นน่ะ
เลย
มันอัดตัวน่ะตัวนี้คนนะ
อืมแล้วเฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินละเกลือเนาะ
เก่งเก่งเก่งเออมันกินยาหัวหยองจนเบิด
โอ้
บักล่าหัวหยองเบิดให้ร้อยอันนี้เนาะอู
มันกั มันกะตักจักย่อง้ละเฮ้ย จักหยวดละ
อืม
ดูกินจวดเดี๋ยวนะ
มา
อืม
บักล่าหัวหยองเบิดแล้ว
ห้างเนี่ยมาบีบวัดสปากมันน่ะ
บอกกินหักซ้ำ
ฮะตะกี้บักลงไม่แต่แน่นั่นนะ
เก่งเก่งเก่งเอาละเดี๋ยวนี้
แม่บีบจวด
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ
ป่นแต่เมื่อคืนกินยามมื้อเช้าพร้อมอีก
อืมปิ้งกับมี่นี่นะ
พักเต็มอันเนี่ย
ปิ้งเขียด
กินผักบ่
ต้องไปให้เอาถั่วเจียวมาจับเนี่ย
ยังเหลือแต่ไอนะสิซื้อยาดีไอมามันกินกลางคืนไอไอไอตอนสินอนนะไอแท้ไอว่าเมื่อคืนจนปิดแอร์จนเปิดพัดลมเอา
อืมอืม
อืม
อืม
มันไอหลายไอหักไอหักผาปูที่นอนกับบ่ทันซักซ้ำของมากองไว้ในเนาะทั้งผ้าห่มทั้งเครื่อง
ไปเอาอันนั้นมาให้มึง
เอาตู้สักฝาบ่
อืม
อืมต้องได้ทูมันอยากจะออก
เออ
สีน้ำเจียกใส่มาทู
อืม
นะป่ะ
อืม
ต้องทูนะป่ะ
อืมป่าเหงื่อจากป่าเริ่ม
ข้ามขาวปลาคุณใช่ไหมน้อยแถม
เสานี่ว่าสิต่อยเอามาหุงไปบ่ได้ต่อยไว้
ก็เลยมันย่างนะ
นั่งนั่งหมาหนึ่งเนาะ
อืม
มาไปสิกินแต่กระกระโดดนะกินแต่หมาหุงมันสิโปดเลยกินแต่หมาหุงมาฮอละ
เอาไปให้เขากิน
นะฮะ
อืมตำไปให้เขากินเขาก็กินเนาะมันก็เว้น
เขาอยู่โค อืม
มาจะตำเนาะ
ไว้เห็นเนาะ
น่ะเด้เล่นนะเด้นะเห็นบ่
ไว้มันก็เน่าอะ
เห็นบ่กินบักละ หัวยองบนละกะเหล่นได้บัดนี้
อืม
บียังบักละหัวหยอง
มันหนีเพื่อนเนาะ
ดีไข่สละเด้สละหัวยองน่ะเป็นบักละหัวยอง
เออ
เออมันตาเปื่อยมันมา
ให้ช่องให้ช่องลูกให้ช่อง
หืมหมวกจักแล้ว แม่ก็บ่จัก มึงเห็นไฟใจไปจ้ะ
มันใส่สูงกระแตกมันคืออะไรง่ายไม่ดากองแก่งอยู่
มันจะแล่นไปกินหมูอ่ะ
กินลูกหมูนะ
มันมาท่านบูดบ่
บูดแน่น้อยหนึ่ง
บูดตั้งแม่มันนะแม่มันอุ่นเต่า
อุ่นอยู่มันน่ะจะบูดแล้วหนึ่ง
อืม
มาแตะบ้านนะหัว
อืมเอามาล้างอุ่นเอากระจางมันเอากินได้อยู่มันกับบัวยังดอกเอากินกับเขาวนั่นนะกินกินอย่างเบิด
หาหมวกใครสิจักบ่ใครเห็นมึงถืออยู่ว่านแม่นสิมงไหม่บ่
กินหน้ามาจ้ะ
จ้ะ
มาเด้อมาเด้อแบ่งยิบแบ่งยอมหมูใหญ่บ่
ยายบ่มักกินผักเนาะ
ไปพักเขาทิ้งจริง
ผักลวกผักบ่กิน
ยายเราสอบสิ่งที่ปากเหม็น ผักกระถินเป็นต้นนะ
มันบ่ได้คมแต่ผักบอกเคยบอกมีใหม่
อืมก็เบิดดอกหนึ่งเลย
บอก
เบิดดอกหนึ่งช่องดอกก็ก็พอ
เออ กินทั้งหมดอ่ะ
โอ้ย
โจกินน้ำกันเวนกันกิน
กินนมกันไหมอ๋อไฟนองมาเหยียบตีนเนาะ
เฮ้ยมึงไหนลูก
สบายดีป่ะลุงคะ
สบายดีป่าลุงฮะเด้นะหนบล้างกล่องโอ้ย
เห็นไหมแบบไม่รู้
อืม
เอาไปนาไป
อืม
มันไปเบิ่งอะไรเหรอ
อืม
ตามมาแล้ว
เอาโหลด มึงถาโหลดขั้นนะเด้อออกเด้อขั้นนี่กูจะเอาออกน้ำลัง
แล้วเราไปใช่
จักเอาไปใช้มึงกระถาเอา
บ่ข้างเดี๋ยวไปปีนมันนี่โต๊ะกูอะปูกูแล้ว
ไผ
กูเหี้ย
เฮ้ย มาเรียกโต๊ะหัว
โต๊ะโต๊ะกันนั่นแหละโต๊ะเขากันนั่นแหละ
บักเวีย
จ้า
เออ
มันอยู่ห้าเดียวนะ
อยู่หันแหละจน วัดไปกูสั่นเอาแง่หนึง
โทรหาเอ้ย
ว่าสิพาไปซักยาก็บ่ไป
ให้ให้มัน ให้ให้มันขึ้นนะ
มันขึ้นเองมันนี่แหละไปสิได้แต่งมัน
ขึ้นยังก่อนล้างอ่ะนะ
ขึ้นเช้าหวักหมูนะ
เออ ไอ้ใจขึ้นจอดอยู่มันก็ไปปีนน้ำขางรถตอกๆว่ามันนี่มันเหยียบถือที่ปูโล
ถ้าเดามันตกถือดินนุ่มๆ
มันก็
บ่ทันได้ใส่ดินซีเมนต์บ่
แหละเป็นวัดไปเว้ย
อืม
ฮะ
เป็นวัดไป
มึงฉีกเอาบ่มันแค้นนะฮะ
ติกเอาแล้วว่าสิพาไปซักยาบ่ไป
หัว
มันขึ้นแล้ว
เออเอาปกติแล้วก็เขามาซื้อเราก็ไม่เขามาซื้อเราก็ได้มาช่วยนะ
เออสิ
เออซื้อเหล้าไปมันกินแน่
มันจะแข็ง
อืม
เราได้ที่พัน
นะ
มันอยากแกล้งอันมันมัน
เออถ้าแบบดินชายมันต้องมันกระนุ่ม
มัน มันย่างไปหากูแต่เลิกๆกูกูถามว่ามาไอ้มาไอ้มาให้หยังกูว่ามันเอามาหาเจ้าแหน่มาเอาเงาเอาหรือหยังมันนี้มันว่า
ขาดสิเจ็บเนาะ
เฮ้ยเห็นยังมันอย่างนั้น
เอามันน่ะแล้วเป็นหมู่นั่น มันถ้ามันเห็ดแล้วมันเห็ดขาดแค่ได้บกเวียแล้วมันอยู่น้ำจุดๆแต่ใดเห็นบอกนะมันมาอยู่น้ำปตาตาตั้งแต่ปตาตาตายมันทันเมื่อเลยฮะกับเมื่อฮะ
เออฮะกับเมื่อจ้ะ
คันเห็ดอะไรเห็ด
อืม
ไส้ไส้น่องมันเป็น
เมื่อแล้วจะไปหาไอ้แหละ
อืมจะไปจะไปหาย
อืม
มันบ่ทันได้เมื่อแล้วมันเมื่อแล้ว
มัน นั่นแหละผู้ที่เป็นหมู่มึงอยู่ฮะ
บ่แล้วบัดเดี๋ยวกูก็จะได้หูแล้วมาบอกเลยอยู่เว้ย
เออ มันอยู่น้ำ
มันก็ว่านั่นแล้ว
พออีต้า
อืมมันหากับเมื่อแต่ปีแล้ว
ไม่อยากได้หยังก็
มันอยากได้หยัง มันอยู่ในไพ่มันก็อยู่ยังมันก็บ่อยากได้
อืม
หาเงินมันก็เอาบ่หายมันก็ย้ามันน่ะ
อืม
เฮ้ยพี่เองก็ไปพูด
อืมเมื่อแล้ว
เอาหาคือเห็นหืนแบบบ่อย
ของเขาแหละอุ้ยอยากเบิดเลย
อืม
โอ้ย
แต่พอระบุมอยู่กับพี่ตะมันแล้วอยู่ในบรบุมอยู่ในบัด
อืม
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 แม่นนะ
อืมอืม
พี่ตะมันเด้อ
แต่น้อยๆผมบ่
จุกเลาะ
อ่า
อืมจุกเลาะจุกที่ช่าง
อืม
ดู
อืม
เวียน่ะ
อืม
หากความเว่ามันบ่ฮู้ซื่อๆความเว่ามันกลัวเฮาผู้ใหญ่อีก
อืม
เอามันได้เว้ากลัวเฮาผู้ใหญ่เด้อมันบ่ได้จักหัวงอกหัวดำเด้อมันด่าสะ
อะไร อะไรติ
พักซึ่งมันก็เว่า
อืมเห็นบ่เนาะใครอีพ่อ
บ่บ่
จัดเครือ
บ่ให้เสียใจวะ
อืมอืมใหญ่นี่ใหญ่บ่ได้ยังมีแต่พวกสัวๆมันว่ะ <laughs> ปากบอกจะควมนั่นมันเว้า
อืม
มันว่ามันเว้าคือผู้ใหญ่มันกลัวเฮาผู้ใหญ่เขาว่ามันกลัวมันเจ้าอีก
อืม
อืม
มันน้อยแต่เขาว่ามันบ่ฮู้มาคนเขาสร้างมันน่ะสร้างกับความเว้ามัน แต่คันผู้บ่ซ่าแล้วก็แล้ว
อืม
คือความเอาใจเขาก็เชยว่าเขาก็เชย
อืม
กูเตะมันก่อนเวียนเขาก็อย่า
ลงปากมันก็ว่าออกไปแล้ว
โอ้ยมันด่าจะพ่อมันดิ
มึงต้องมาเดียวว่าซั่น
มันด่าจะพ่อมันอีกความเว้ามันบ่ฮู้ซื่อๆแต่เรื่องเฮ็ดเวียกเรื่องอันนั้นมันดุ
อืม
อืม
มันอยากเว้ามันก็เว้ามันบ่จักผู้ใหญ่ผู้น้อยว่าง่ายๆก็เด้
มันมาใครหายใครหน้าได้เหรอ
อืม มันว่าคือคือหมูมันนี่เนาะ
เออมันเว้าคือหมู่มันนี่คือใครอีพ่ออีพ่อมันบ่จักผู้ใหญ่ผู้น้อยมันเว้าบ่โลดเขามันอยากเว้านะ
อืม
ตกซะก็
จำนี่เลยเด้อพี่น้องสบายดีพี่น้อง
สบายดี
ดี